ใครๆต่างก็พูดกันว่าการอ่านหนังสือเป็นเรื่องที่มีประโยชน์ แต่ตามประวัติศาสตร์มีหนังสือบางเรื่องที่เต็มไปด้วยความมืดดำ ปริศนาและฝันร้าย ไม่ว่าจะอ่านในใจหรืออ่านออกเสียง พวกมันก็คือหนังสือต้องคำสาปที่ไม่มีใครควรเปิดอ่าน อันดับที่ห้า หนังสือแห่งซอยก้า มันเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับเวทมนต์ เขียนขึ้นในศตวรรษที่ สิบหก ด้วยภาษาละติน ว่ากันว่านี่คือหนังสือที่ฆ่าคนได้ ในตอนแรกมันได้สูญหายไปเป็นเวลานาน จนกระทั่งมีคนค้นพบต้นฉบับสองเล่มในห้องสมุดอังกฤษช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ และที่แปลกก็คือมันเขียนขึ้นด้วยการถอดโค้ดจากตัวอักษร หนึ่งในต้นฉบับที่ค้นพบเป็นของนักปราชญ์ที่ชื่อจอห์นดี เขาใช้เวลาเกือบตลอดชีวิตไปกับการแกะโค้ดเหล่านั้นออกมาเป็นตัวอักษรปกติ ซึ่งมันเป็นงานที่ยากมากจนมีคนร่ำลือกันว่าเขาได้เรียกเทพออกมาเพื่อช่วยแกะรหัส บางคนบอกว่าการแกะคำในนั้นก็คือการไล่ตัวสะกดจากหลังไปหน้าเพื่อให้ได้คำใหม่ หากคุณคิดว่าอยากจะลองแกะรหัสดูบ้าง อาจต้องคิดให้ดีก่อน เพราะเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้ต้องคำสาป คนจำนวนหนึ่งที่พยายามทำเช่นนั้น ได้เสียชีวิตไปภายในเวลาสองปีครึ่ง อันดับที่สี่ หนังสือคำกลอนญี่ปุ่นที่ชื่อนรกของโทมิโนะ เขียนขึ้นในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า เป็นบทกลอนที่เกี่ยวกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อโทมิโนะ เขาโศกเศร้าเสียใจที่คนในครอบครัวต่างก็ตายจากไป ถ้อยคำในนั้นจึงเต็มไปด้วยการคร่ำครวญและการสาปแช่ง ผู้คนเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ควรอ่านออกเสียง เพราะใครก็ตามที่ทำเช่นนั้นจะต้องตายและถูกส่งไปอยู่ในมุมมืดมิดที่สุดในนรก และภาพต่อไปนี้ก็คือตัวอย่างหนังสือบทกลอนที่ชื่อนรกของโทมิโนะ อย่าเผลออ่านออกเสียงนะคะ หากคุณรู้สึกดึงดูดให้ทำแบบนั้น ขอแนะนำว่าให้หลับตาลงก่อน จนกว่าภาพนี้จะผ่านไป อันดับที่สาม นีโครโนมิครอน นี่คือตำราเวทสมมุติที่ว่าด้วยเรื่องของโลกแห่งความตาย และวิธีเรียกภูตผีวิญญาณ บางคนบอกว่านี่เป็นหนังสือที่เป็นเรื่องแต่งขึ้นจากความเพ้อฝันของนักเขียนที่ชื่อ เอช พี Lovecraft แต่มันก็กลายเป็นหนังสือที่โด่งดังที่มีผู้คนมากมายสนใจจะนำมาตีพิมพ์ เพราะประกอบไปด้วยข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องของโลกแห่งความตาย และมีภาพประกอบชวนขนลุก หนึ่งในนั้นก็คือปีศาจในตำนานที่ชื่อว่าตูลู เป็นที่เล่าลือว่าใครก็ตามที่ได้อ่านหรือนึกถึงปีศาจตนนี้ ล้วนต้องลงเอยด้วยการเสียสติ เลิฟคราฟต์บอกว่าเขาได้ชื่อหนังสือเล่มนี้มาจากในฝัน และบอกว่าจริงๆแล้ว เนื้อความข้างในนั้นถูกเขียนขึ้นโดยชายผู้หนึ่งที่มีชื่อว่าอับดุลอัลฮาซาด โดยได้เขียนลงบนหนังมนุษย์ ข้อมูลในหนังสือเล่มนี้มีรายละเอียดซับซ้อนและรวบรวมเอาเรื่องศาสตร์มืดของทุกมุมโลกเอาไว้ จนดูสมจริงมากกว่าจะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมา และเมื่อได้รับการเผยแพร่ออกไป ก็มีผู้คนจำนวนมากทดลองทำตามข้อเขียนในตำรา จนในที่สุดพระสังฆราชไมเคิลที่หนึ่งต้องประกาศให้มันเป็นหนังสือต้องห้ามและเผาทำลายทิ้งไป ปัจจุบันหลงเหลือสำเนาทั้งหมดเพียงห้าเล่มตามห้องสมุดสำคัญต่างๆทั่วโลก อันดับที่สอง กรีมัว ตำราสายเวทที่ประกอบไปด้วยสูตรยาวิเศษ วิธีสร้างเครื่องรางของขลัง รวมไปถึงการร่ายเวทมนต์ การทำเสน่ห์ และการเรียกสิ่งเหนือธรรมชาติ เช่นเทพ ภูต สัมภเวสี หรือปีศาจ เพื่อนำมาใช้งาน ในปี สองพันสิบสาม ได้มีคนนำต้นฉบับของหนังสือเล่มนี้อัปโหลดขึ้นเว็บไซต์ และขายได้มากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน เล่มในราคา หกสิบห้า เหรียญ โดยเว็บไซต์แห่งนี้จะปิดบังทั้งชื่อของผู้ซื้อและผู้ขายเอาไว้ และผู้ที่นำหนังสือเล่มนี้มาอัปโหลดบอกว่ามันถูกเขียนขึ้นด้วยอักษรโบราณเพื่อปกปิดข้อมูลจากพวกที่ไม่เชื่อในอำนาจเวทมนต์ และยังมีคำเตือนเขียนไว้ว่า ใครก็ตามที่ไม่เชื่อแต่อ่านหนังสือเล่มนี้ จะต้องได้รับผลร้ายจากคำสาป อันดับที่หนึ่ง ตำราโคเด็กซ์กิกา หนังสือที่เขียนขึ้นในช่วงศตวรรษที่สิบสอง ซึ่งบันทึกด้วยภาษาละติน อีกชื่อหนึ่งของมันก็คือคัมภีร์ไบเบิลปีศาจ เขียนขึ้นโดยบาทหลวงผู้ทำผิดคำสาบาน จนทำให้เขาได้รับโทษประหาร โดยถูกจับขังไว้ในห้องที่มีเพียงผนังอิฐ และปล่อยให้อยู่ในนั้นจนอดตายอย่างช้าๆ ช่วงเวลานั้นเอง เขาได้บันทึกทุกสิ่งทุกอย่างที่เขารู้ลงไป ซึ่งในหนังสือเล่มนี้รวบรวมความรู้เรื่องเผ่าพันธุ์มนุษย์บนโลกเอาไว้ ในคืนสุดท้ายก่อนที่บาทหลวงผู้นี้จะเสียชีวิต เขายังเขียนหนังสือเล่มนี้ไม่จบ จึงได้ทำพิธีเรียกปีศาจออกมาช่วยเขียน และมีข้อแลกเปลี่ยนก็คือ เขาจะยกวิญญาณให้กับมัน มันเป็นหนังสือที่ขนาดใหญ่มาก กว้าง ห้าสิบ เซนติเมตร ยาว เก้าสิบสอง เซนติเมตร และหนาถึง ยี่สิบสอง เซนติเมตร ว่ากันว่าหนังสือเล่มนี้ทำมาจากหนังลา บางก็บอกว่าทำมาจากหนังวัว ภายในมีเนื้อหาและภาพประกอบที่ลงสีแดง น้ำเงิน เหลือง เขียว และทอง มีภาพของโลกและสวรรค์ในช่วงที่พระเจ้าได้สร้างโลกขึ้นมา และมีภาพของปีศาจตัวที่เชื่อกันว่าคือผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้น เช่นเดียวกันกับหนังสือเล่มอื่นๆที่กล่าวมาก่อนหน้านี้ ตำราโคเด็กซ์กิกาถือเป็นหนังสือต้องห้าม ถ้าหากคุณไม่อยากพบกับโชคร้ายก็ไม่ควรเปิดอ่าน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ หากชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และฝากติดตามเรื่องราวในตอนต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ